เฮียเราไปทางไหนบ่เนี่ย
ฮะ
เฮียเราไปทางไหนมันคือว่าน
ไปเพิ่นเลย
ยักไปไทยไปมั่นบ่บ่เนี่ย
โอ้เห็นหดแต่คน งวกไปว่ามาจักเห็นไผ
เห็นแต่บักแถวน่ะมันย่างมาผู้เดียว
อันนี้ก็เมื่อผู้เดียวบอกยังก็ไปใส่
ย่างมานี่เห็นแต่กลุ่มตากลุ่มตานี่คือเขาซบว่าบ่
พ่อไปไหนหมด แล้วคนก็มีอยู่ หันมาล้ำแล้วคนก็ไปก่อนผู้อยู่
ฮะ
หันไอ้หมอลำช่วงกลาง ทั้งสามร้อยเมตรเห็นกันอยู่แล้วครบอยู่
ไปแรกๆดิ พอพอย่างได้ข้าวหนึงจักไปไสดิ
ไปพ่อมูพ่อพ่อไป
แปดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ เอาห้าพันนะ
เปลี่ยนแปดของไผ่วะ แปดแปดพูด
หึ
ตัวแปดแปดของไผ่ ของเขานะแต่ว่าผู้ใด
เบิ่งเฮ็ดหยัง สิเบิ่งเฮ็ดหยัง
บ่เบิ่งมันงามบ่
บ่
ต้นใหญ่เบิ่ง
คนหนีอยู่ เบิ่งก็ออกขี่รถมาบางคนตัวสิเบิ่งก็ได้ ถ้าสิเบิ่งก็ขี่รถออกมาบางคน
แต่เขาจะแบบเก่า
ใช่เหรอเป็นการเร็วเดินดีเลย
ไอ้พี่ถ่ายพี่ ไอ้พี่เนี่ย
พี่เห็นอยู่หมดเลย
งูหรอก
ไม่ต้องไปไปทางบ่
ฮะ
ไม่ต้องไปไปทางบ่
มีบางหนึง
เดินไปทาง
บอลลี่เลย
บอลบอลก็มู
บ้านน้อยปากกระบอกนะเอา ปากบอก จงไว้จงไว้บังเลยเด้อ ยกกันว่าเป็นระบบ ในนี่ในนี่ในนี่เอาว่าเบิ่งนี่ โอ้ยในนี้นะ จับออกมาอย่าไปสมกัน อือ
ว่าพูดดิ
แกไม่เอาหัวตัวแบบ
เหยียบปอง ไฟ ใครก็ไปบังละ ตามมานำกันเนาะ
ผมรับได้แค่นี้เด้อผมผมเล่นบังละห้าร้อยเด้อ สองสามสี่ โทรศัพท์ให้ดัง สองสามสี่ผมจะเล่นบังละห้าพันเด้อ
ใครเสียงดังขึ้นหาเลย
แบบนี้ล็อกเกอร์
เขาไล่กับข้าราชการอะไร
บังละห้าพัน
ดูนะฮะ
ได้เจ็ดไปแล้วบอกเจ็ดเปลี่ยนไปแล้ว
ดังขนมนมไว้ ดังนั่นแหละ ไข่ไม่ได้แบบนี้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวจะไปตาม เดี๋ยวฟองที่ไหนเก็บไว้เลย
นะ มาจากคนใด มันเด้งหัวดอก น้อยน้อยแบบนั้นโอ้ยน้อยน้อยหมอยหลายตัวกับผม
จึงกินเจ้าดีนะลูกพี่มึงนี่เนาะทำไมนี่
จะมา ตัด เดี๋ยวไปรับมัดสองปอกพอแล้ว มัดสองแล้วก็แก้ออกไปมัดต่อมันได้ตีปอก มันไปของมันดอก แล้วก็ไม่ไปเล็บผงคือเขานี่ เล็บผงเขานี่
ไปล่ะ ไป นึกว่าไอ้วี
ว่าเป็นยัง
นั่นบอนั่นเบอร์เบอร์นั้นน่ะ
โอ้ย
เออเอาไว้สักก่อนเอาเอาไปสิ เสียพัดตัวเดียวบ่จับได้เด้อหันเด้อ จับเต้นนะจับเต้นนะ
โอ้ โอ้ย ก็
นะ
ได้ยินมันมุใครบ่ ฉบับมันนะ
ไอ้วีดิ
พันสาม
ฉบับเบอร์ฉบับเบอร์เก้าสองมันมุใคร
บ่ได้ไปเบิ่งแล้วบางครั้ง
โอ้ เพื่อนมันแก่มือนะ
สามห้าสิบ
มือเดียวกันล้อเดียวกันเล้าเดียวกัน หู้เดียวกันเล็กเดียวกันเนาะ คนเห็ดกับผู้เดียวกัน
พ่อเพิ่นถามหาอยู่
หืม
พ่อเพิ่นถามหาอยู่
เจ็ดไประบอก
ฮะ
พอไป
พ่อไปแล้ว
ถามหาไป
ถามหาเจ้าล่ะ
ถามหาอยู่ใส่อยู่ใคร
อยู่เพื่อนเหรอ
โอ้ไปจะผักปลากินบ่ได้เนาะ
แปดเจ็ดขึ้นระบอก
เมา มือน่ะกับเมา นี่เรามือนี่เห็นว่ากินกับกับกับว่า เขาจะไปกินแรงคน ตำทีมรถเวย ยกสามบกเมาเรา เรา
ไม่รู้ยัง
ยังล่ะ
มันอันไหนแม่โอ้ยยังตัดไปได้อยู่เลย
โอ้ยเจ้าของยางไปแหน่เฮ็ดเป็น เขามีความมั่นใจฮะมัดบ่ไฟของซื่อ เขาสอดมั่นใจอยู่ อีหลีเขาสอดเขามีความมั่นใจเลยกูได้สิว่างได้ก็สร้าง
ตัวมาเลยเลย
บ้างขอได้ขอไปสอดผมมีความมั่นใจ พวกเล่นในห้างเล่นเล่นลงในเสียเลย แต่เป็นไฟคอยแต่บอกเขาไม่ได้เงินมาประกันเวลานะ เดี๋ยวควบขาดไม้เลย แล้วทวีคูณเงินน่ะล่ะมันถึงบทวีคูณมันจอดลง น้ำหน้าจอฮะ ลมบ่
เบอร์ห้าเจ็ดว่ะ แอกบอก เจ็ดร้อยหกสิบ เดี๋ยวเจ็ดร้อยหกสิบ
เบอร์ห้าเจ็ดนะ เบอร์ห้าเจ็ดนะเจ็ดร้อยหกสิบแหก
นะ มันฮ้อนเลย
หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
มันจับเอาไฟดิคือตกบูมบูมว่าไฟไปจุดบูม
แหกไปเห็นดู
มันจะเป็นหยังจะไปน้องเขาน่ะ เบียร์ได้เนาะ
ไอ้เว้ย
แป๊บเดียวมาไฟไปจุด
ไอ้เว้ย
ไปเขามากี้
ไรกับของคนมือนี่แหละมันมาพัน ง่ายกว่าไม่ได้
เอาไปคืนห้างแน่ครับ เอาไปคืนห้างแน่
โอ้ยเบิ่งมันเหนื่อย มือสำรองเลย
แล้วก็โยนหมวกคือปีแล้วนะ
พลิกลูกพลิก
กูบ่อยากไปกันกูได้ช็อตคือ
มันเป็นโรคกลับเลย
ฮะ
ได้เล่นนักบาทกินน้ำยา
ผมเป็นไง
ไปเรียนอยู่
แต่ที่สองอยู่นี่แต่ที่สามนี่กูดูศูนย์
ล่ะพอใจบ่
บ่เด้
ฮะ
เท่าไหร่ก่อนนะ เบอร์ห้าเจ็ดว่าหันนี่
มีเบอร์ลอยครับหนึ่งสี่สอง
เบอร์หกศูนย์ตัวแปดร้อยเศร้า บัวบัวแปลเงิน
หนึ่งสี่สองเด้อโอ้โห
โอ้ยเขาแบบมาเพื่อนเขาใส่แล้วเพื่อน
โอ้ยตอนแรกเมื่อไปก็เป็นนวดเด้อ
ไปละบ่
แต่มันคือมันยังนอนเหยียดทิ้งนิ่งอยู่
บ่แม่นโอ้ยเขาเหยียดเนาะจะไปตรงใดบ่แห้ง
หน่อยพันสองสิรวบหัวรวบหาง
เห็นกลุ่มบ่พอ
ของมัน ดรนี้ตกอยู่สะดุ้งผู้เพี้ยนนั่น
บ่ได้เฮ็ด
พันหา เหยียบแหกได้หัน
ดอก
พันหาอยู่ เออ สะดุ้งพอดีเลย
ที่นู่นก่อนเลยนะพันหาปี
อยู่รถ
เสือแน่คุณติ๊กสี่เจ็ด เถียงหยังกันเนาะ
ผมมีออก ให้เขาแก้มือได้เลยนี่แบบเดียวกันเป๊ะ เสื้ออยู่เล็กๆแบบเดียวกันเป๊ะนี่มืออันเดียวกันพร้อมให้เราแก้มือ เขาไม่ได้ล้าง เสียว่าอะไรเรียกว่าแบบเดียวกันอันเดียวกัน
เพราะว่าบั้งไฟน่ะ มันไปตกอยู่บังพิกัดเดียวกันเบิดกรรมการก็บ่กล้าเข้าไป
บ่บันเป็นหยังเขาเป็นหยังเขาคือโวยวายเสียงนั่น หาบ่เห็นของไผ เราเฮ็ดจังไดบัดสิกิน
เขารายงานมาดิของเฮา
เท่าใดบัด
ก็แปดร้อย
เป็นจังไดบัดนี้
เขาละว่าเขาว่า เขาว่ากรรมการไปเลยเห็นมันไฟบันรายงานมานะ มันก็ถือบ่เห็นนะบ่เขาก็ยังรายงานเนาะ
ไผรายงานนะครับผู้นั้นล่ะเป็นที่ที่สุดตัว เออเขาสิกินเจ้าหนี เออ
เงินมันแบ่ง
มันบ่มีวิทยุผีได้ยิน
เงินมันแบ่งกันละเด้
บ่แม่นมันบ่มีวิทยุผีวิทยุรายงานหรอก ต้องไปหาผู้ผู้รายงานผู้รับ
อ่าเนาะเมื่อแล้ว
โอ้ยมันฟ้าวใจใจใจเย็นๆเฮ็ดหยังนั่น อย่าไปใจฮ้อน
พอดี เบิ่งแล้วจังเมื่อชลบุรี
ต้มข้าวราดไว้อยู่ เห็นอยู่ของเล็กเพลงเอาใส่ ใส่หัวมัน
เว็บก๊อฟ เหี่ยวหนิงนะครับพร้อม หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งแปดครับ
โอ้
ตามกันไป ตามกันไป
สวยงามสวยงามเบอร์หนึ่งร้อย
แถวพระพึ่ง